ของจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านก็ยังใส่ใจเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชนค่ะล่าสุดท่านก็ออกมานำพี่น้องประชาชนออกกำลังกายค่ะ ในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ที่โรงเรียนนครสวรรค์นะคะนายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านก็ไปเป็นประธานเปิดโครงการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นำส่วนราชการออกกำลังกายร่วมกับประชาชนพร้อมด้วยส่วนราชการครูนักเรียนออกกำลังกายเต้นแอโรบิกกันเป็นจำนวนมากเลยทั้งนี้ก็เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีด้านสุขภาพให้กับน้องๆหนูๆแล้วก็พี่น้องประชาชนให้ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลสุขภาพของตนเองเพราะว่าสุขภาพนั้นเราสร้างเองได้นะคะ Health Yourself อีกทั้งได้เป็นการจุดประกายให้ประชาชนนั้นหันมาใส่ใจสุขภาพส่งเสริมสุขภาพประชาชนให้มีร่างกายที่แข็งแรงค่ะให้ออกกำลังกายกันอย่างน้อยเนี่ยต่อเนื่องครั้งละ30 นาทีแล้วก็5 วันต่อสัปดาห์ค่ะ
ค่ะ โดยสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายทุกรูปแบบเนี่ยเป็นการเสริมความแข็งแรงของระบบหัวใจ ระบบไหลเวียนเลือดแล้วก็ปอดทำให้สามารถนำออกซิเจนเนี่ยมาใช้ได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งจะทำให้ร่างกายมีความสดชื่น นอนหลับดี แล้วก็นำไปสู่การมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ
โอ้น้องๆเขาแบบว่าโอ้เอ็กซ์ไซส์กันได้แบบสุดเหวี่ยงนะคะแบบนี้นี่รับรองสุขภาพดีแน่นอนค่ะลูกนะ
นี่ ค่ะ อืม